เอาละครับหลังจากที่ประกอบมานานก็มาลองเครื่องนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
รั่วเด้อนี่ลมรั่วเลย ลมอยู่แค่หกปอนด์นี่ลมรั่ว
อันนี้เตรียมส่งงานแล้วนะครับประกอบเตรียมส่งงานแล้วเฮ้ยตะอ้วนมาแล้วเหยียบโชว์หน่อยดิ มาแล้วเหยียบโชว์หน่อย ตะอ้วนตะอ้วน <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลงมาก่อนลงมาก่อน
มันไม่ปั๊มมันมีรั่ว ปั๊มอยู่มันได้หกปอนด์เองมัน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 เพิ่ม ไม่รู้รั่วตรงไหน
อันนี้เตรียมส่งงานแล้วนะครับ นี่จะไล่เบรกไล่คลัตช์ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งนะครับ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวเจ้าของคันนั้นว่าไงครับ งงเลยเลยครับงงเลยพี่อ้วนว่าไงงง งงเป็นไก่ตาแตกเลย เท่ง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 เข้าว่างเหยียบโชว์ดิ เหยียบโชว์ตัวอ้วนดิ นะครับ เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นครับส่งงานได้ครับ